สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ Channel Luminary Realm ค่ะ นานานะคะ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ กลับมาสู่ Channel ของเรา ซึ่ง แรงผลักแรงบันดาลใจที่อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาคือเหมือนอาจจะอยากเป็นการอยากแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่เริ่มมีความสนใจแบบเออว่าไพ่ใช้ยังไงหรือว่า เกิด รู้สึกว่าเออดึงถูกดึงดูด จริงๆมันคือการวัดพลังงานที่เกิดขึ้นที่อาจจะแบบติดตัวเรามาหรือว่า อารมณ์ของเราอะเข้าไปอยู่ในสภาวะนั้นนะคะไพ่ก็จะสามารถสัมผัสได้สัมผัสถึงแล้วก็มีหมอดูนะคะเป็นผู้อ่านข้อความนั้นออกมาจากไพ่ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ การทำงานของไพ่ทาโร่ค่ะจะทำงานกับ จิตใต้สำนึกของเรา ทำงานกับกระแสจิตของเราก็เลยสามารถ จับพลังงานตรงนั้นได้ ค่ะก็จะเป็นเหมือน กระจกที่สะท้อนทั้งตัวเราออกมาแล้วก็สะท้อนสิ่งที่เรามอง ต่อคนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะผ่านมุมมองของเรา ค่ะซึ่งโครงสร้างของไพ่ทาโร่นะคะจะตายตัว เลยนะคะจะจะเป็นเจ็ดสิบแปดใบทั้งหมด แบ่งเป็นยี่สิบสองใบสำหรับไพ่ใหญ่หรือว่าไพ่ major ที่เราเรียกกันนะคะแล้วก็อีกห้าสิบหกใบที่เหลือเนี่ยจะเป็นไพ่ minor นะคะซึ่งไพ่ major เนี่ยจะพูดถึงแบบเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตเราหรือว่าเป็นแบบปัจจัยสำคัญที่จะมีผลกับเหตุการณ์โดยส่วนมากนะคะ ส่วนไพ่ minor เนี่ยจะสะท้อนถึงแบบรายละเอียดต่างๆในชีวิตหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องลงมือทำอ่ะเพื่อที่จะให้ประกอบเหตุให้เหตุการณ์ที่ไพ่ major บอกอ่ะเกิดขึ้น ค่ะ การที่เราสร้างขอบเขตแล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองค่ะ มันจะช่วยป้องกันเราจาก เรื่องต่างๆที่มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเจอแล้วนะคะเรายังสามารถแบบเชื่อม ตัวเองกับคนอื่นได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะก็คือเหมือนกับ จะทำให้เราอะตระหนักรู้แหละแล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองว่าควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรค่ะหลังจากที่เราคุยกันถึงเรื่องของไพ่ทาโร่แล้วนะคะว่าเขาทำงานยังไงนะคะ เราก็จะมาดูฝั่งของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ไพ่ Oracle เนี่ยจะให้อีก vibe หนึ่งเลย จะเป็น vibe ของการที่ ให้กำลังใจปลอบใจหรือว่า คุยกับเขาเขาจะคุยกับเรา แล้วเราก็สามารถคุยกับเขาได้ด้วยในในเวลาที่เราแบบ ต้องการกำลังใจ ต้องการ การปลอบโยนนะคะ แล้วก็จริงๆไพ่ Oracle อะค่ะ คือไพ่ที่สามารถช่วย ให้เราหาทางออกได้ด้วยนะคะ แต่จะเป็นในแง่มุมของการที่ เออเขาจะแนะนำวิธีพัฒนาแบบแบบอ่อนโยน อาจจะไม่ได้แบบพูดตรงเหมือนกับไพ่ทาโร่ค่ะ character ของเขาจะต่างกันในมุมนี้นะคะ ก็ไพ่ Oracle นะคะ จะไม่มีโครงสร้างที่ตายตัวเหมือนกับไพ่ทาโร่นะคะ จะค่อนจะฟรีสไตล์เลยแหละ แล้วก็จะพูดถึงธีมเฉพาะเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแบบบางสำรับก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับพลังของเทวดา พลังของ angel หรือว่าเป็นพลังงานจักรวาลไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ในที่ที่เราจะเห็นกันทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี keyword นะคะ อย่างเช่นแบบ เอ่อ คุณคุณคือ miracle หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นสไตล์ของไพ่ Oracle นะคะ ค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้เนาะ หลายๆคนอาจจะสงสัยแหละ เอ๊ะ ตกลง แล้วฉันควรใช้แบบไหน หรือว่า สองแบบนี้มันใช้ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยว่าใช้ร่วมกันได้นะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดในการที่จะแบบเลือกใช้ เออไพ่ทาโร่จะให้ข้อเท็จจริง แล้วก็เส้นเหตุการณ์นะคะ แล้วก็จะเจาะลึกลงไปในจุดที่เราอาจจะไม่อยากมองมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ อันนี้คือในแง่มุมของไพ่ทาโร่ ส่วนไพ่ Oracle นะคะ ก็จะให้กำลังใจแล้วก็ให้เหมือนแบบแนวทางนะคะ ในการที่จะพัฒนาศักยภาพของเราขึ้นมาว่าแบบเออแก้ไขในสิ่งที่ไพ่ทาโร่อาจจะชี้ออกมาแล้วนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ใช้สองสำรับร่วมกันนะคะ จะช่วยให้เราอะได้คำตอบหรือว่าแนวทางที่มีประสิทธิภาพสูงสุดไปนะคะ เราจะมาพูดถึงแนวทางในการเลือกไพ่ Oracle ให้เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็วิธีใช้ ไพ่ Oracle ด้วยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากรู้ต่อนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กด Follow นะคะ ได้ที่ Channel Luminary Realm นะคะ ได้ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ